สวัสดีค่ะ วันนี้มีทำเล็บนะคะ พร้อมค่ะ อันนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีนวดเท้านวดไทยนะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าค่ะ อันนี้รอลูกค้าอยู่ลูกค้าจะมาทำเล็บ ขอขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ ที่ไว้ใจให้ดูแล เนี่ยค่ะ พร้อม เปิดแอร์แล้วค่ะ เปิดแอร์รอคุณลูกค้า ก็จะเย็นๆ อันนี้มีกระติบ กระติบบ่งบอกว่าพื้นลูกทุ่งมีกระติบข้าวเหนียวด้วย นี่ค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่ อยู่ติดถนนมีเด็กด้วย สวัสดีครับ ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ นี่ค่ะ มีกล้วยด้วย กล้วยนี่อาจจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งไม่ได้ เดี๋ยวตำรวจจับ เพราะว่าของคนอื่นปลูก นี่ค่ะ ติดถนน ปากทางเซเว่นใหม่ของท่าเกษม มุ่งหน้าสู่ทับใหม่ เป็นปากซอยท่าเกษมทับใหม่ ถนนท่าเกษมทับใหม่ ผ่านโรงเรียนท่าเกษมมาประมาณ 3 กิโลได้นะคะ บรรยากาศเหมือนฝนจะตก จะไปเก็บเห็ดซะหน่อย แต่ว่าทำเล็บให้คุณลูกค้าก่อน นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าบ้าน แฟบ ไม่ต้องหรูและดูดี ไม่ต้องหรูและดูดี แต่ว่าเราดูแลท่านนะคะ นี่ค่ะ มีรถด้วย ถ่ายวิดีโอมีรถ <laughs> มีรถพี่โด่งนะคะ ยินดีดูแลท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ